สวัสดีครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ นี่หลังยาวนะครับ2 เมตร 20นะครับ ยาว4ครับนะครับ สวยๆครับ ของผมจะมี2โต๊ะด้วยกันนะครับ ไว้รับแขกนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูบังกะโลกัน นี่บังกะโลครับ มีห้องนอนนะครับ เป็นห้อง นะครับ จะมีระเบียงมีโต๊ะนั่งนะครับ ระเบียงกว้างขวางนั่งสบายครับ นี่เป็นห้องนอนนะครับ นี่เป็นห้องนอนนี่เป็นห้องนอนแล้วมีที่วางของให้ด้านหลังจะมีที่วางของให้ครับ จะได้ไม่เกะกะครับ ครับ ที่นี่จะทำให้แต่ที่อื่นผมไม่รู้ แต่ที่เนี่ยครับร้านอ๊อดกระต๊อบไม้ไผ่ด่านช้างนะครับ ของเราเป็นแบบนี้นะครับ กว้างใหญ่นะครับ